อริยสัจสี่คือการดับปัญหาแห่งความทุกข์อริยสัจสี่คือวิธีการดับปัญหาแห่งความทุกข์ ถ้ามีคนถามพระพุทธเจ้าสอนอะไรอาจารย์สามารถตอบประโยคเมื่อกี้นี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
แบบเมื่อกี้เรียกว่าการสอนไหม
สอน
แล้วจำเป็นต้องเป็นโสดาบันไหม
ไม่จำเป็น
อ้าวก็แค่นั้นน่ะ ถ้าธรรมะพระพุทธเจ้ามันยากขนาดว่าต้องรอโสดาบันมาสอน ใครอะโสดาบัน แล้วเราจะไปฟังธรรมฟังจากใครอยู่ทีเนี้ย สมมุติทุกคนในที่นี้ร้อยคน สอนธรรมะหมดเลย จะรู้ได้ไงว่าใครเป็นโสดาบัน ในเมื่อไม่มีเครื่องวัดสอบใด สามารถวัดสอบความเป็นอริยบุคคลของใครได้ สมมุติแม่จิ๋มเป็นโสดาบันมาฟังธรรมกับฉันสิฉันเป็นแล้วโสดาบันเชื่อได้ไหม คำถามจะเชื่อได้ไงว่าใช่หรือไม่ใช่ มันไม่รู้อ่ะวิธีการตัดสินเดียวที่พระเจ้าสอนไม่ใช่พระองค์บอกว่าให้ฟังธรรมจากอริยบุคคลพระเจ้าไม่เคยพูดเลย แต่ให้อะไรเทียบเคียงในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นตอน ว่าเข้ากันได้หรือเปล่า